นะก็ใช้เพต้าเป็นคนหลอกมานะครับ แล้วก็ทำการฆ่าคือเอาศพไปแช่แข็งไว้นะเพื่อเวลาหั่นศพจะได้ไม่มีเลือดนะครับ แต่ว่ายังไงการหั่นศพทุกครั้งเนี่ยมันต้องมีเลือดกระเซ็น
จับแล้ว สาม ผู้ต้องหาคดีอุ้มฆ่านักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ชาวเยอรมัน หลังจากตำรวจสามารถจับกุมตัวนายชาลุคาลิมอุดดิน คนขนศพหลังจากเตรียมหนีออกนอกประเทศ รายละเอียดจะเป็นยังไงติดตามได้ในข่าวสดจุดเกิดเหตุวันนี้ค่ะ
คดีอุ้มฆ่านายฮันส์ปีเตอร์เลเตอร์มาร์กอายุ หกสิบสอง ปี นักธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์ชาวเยอรมัน ถึงตอนนี้ตำรวจสามารถจับกุมตัวผู้ต้องหาตามที่ออกหมายจับได้ครบแล้ว เริ่มต้นที่นางเพทาคริสกุลกิฟหญิงชาวเยอรมันที่ทำหน้าที่เป็นนกต่อ ก่อนติดตามจับตัวนายโอลาฟ ทอร์สเทนบิงมันได้ในพื้นที่บางนาล่าสุดก็รวบตัวคนขนศพ คือนายชารุคาลิมอุดดิน วัย ยี่สิบเจ็ด ปี สัญชาติไทยเชื้อสายปากีสถานได้ในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี หลังพบว่าเตรียมเดินทางไปยังชายแดนพม่าเพื่อหลบหนีข้ามประเทศ เบื้องต้นนายชารุกให้การปฏิเสธว่าไม่ได้ฆ่านายฮันส์ปีเตอร์ และได้ร้องขอพบทนายและขอให้ตำรวจติดต่อญาติ ซึ่งทางตำรวจจังหวัดกาญจนบุรีได้ติดต่อตำรวจท่องเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรีให้ส่งล่ามมาช่วยในการสื่อสารสอบถามข้อมูลต่างๆ และนำตัวนายชารุกส่งมอบต่อพนักงานสอบสวนสภ.เมืองกาญจนบุรีเพื่อประสานต่อไปยังสภ.หนองปลือให้มารับตัวไปสอบสวนดำเนินคดีต่อไปส่วนการสอบปากคำนางเพทาและนายโอลาฟที่จับมาได้ก่อนหน้านี้ ทั้งคู่ยังให้การปฏิเสธ แต่มีรายงานจากตำรวจในสภ.หนองปลือ หลังจากนำตัวนายโอลาฟเข้าห้องขัง ช่วงเวลาประมาณตีสองของเมื่อคืน ปรากฏว่านายโอลาฟไม่ยอมนอน มีอาการกระวนกระวายพูดบ่นคนเดียวตลอดทั้งคืน ก่อนมาสงบในช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาขณะที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้สัมภาษณ์ว่าแม้ผู้ต้องหาจะให้การปฏิเสธแต่ไม่ใช่เรื่องหนักใจเพราะมีพยานหลักฐานเต็มไปหมดทั้ง ดี เอ็น เอ ร่องรอยคราบเลือดต่างๆซึ่งก็เป็นวิธีการเดิมๆในการหั่นศพคือเอาศพไปแช่แข็งไว้แล้วนำมาหั่นแล้วคิดว่าจะไม่มีเลือดแต่จริงๆแล้วการหั่นศพทุกครั้งยังไงก็ต้องมีเลือดกระเซ็นยังไงก็ต้องมีร่องรอยหลักฐานหลงเหลืออยู่รวมถึงเรื่องรถก็สามารถยึดพยานหลักฐานไว้ได้ทั้งหมดแล้วเพราะฉะนั้นตำรวจมั่นใจยังไงก็ไม่รอดที่ไม่รอดเพราะตำรวจทำงานเร็วเพราะถ้าช้ากว่านี้หลักฐานอาจจะหายไปเลยดังนั้นพยานหลักฐานทางเรามีเพียงพอที่จะทำให้ศาลลงโทษได้ส่วนปมเหตุจูงใจพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์บอกว่าเป็นเรื่องของการประสงค์ต่อทรัพย์โดยพฤติกรรมของนายโอลาฟจะทำตัวเป็นมาเฟียและผู้มีอิทธิพลให้กับคนต่างชาติที่มีสัญชาติเดียวกันใครมาทำธุรกิจในเมืองไทยต้องมาจ่ายค่าคุ้มครองเมื่อไม่จ่ายและรู้ว่าใครมีทรัพย์ก็จะใช้นางเพทาเป็นคนหลอกล่อแล้วทำการฆ่าซึ่งหลักการคือประสงค์ต่อทรัพย์ไม่มีเรื่องอื่นและไม่มีอะไรซับซ้อนและพฤติกรรมของชาวต่างชาติแบบนี้จะต้องถูกกวาดล้างให้หมดสิ้น อย่างไรก็ตามตำรวจได้หลักฐานสำคัญเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด ระบุเวลา สิบนาฬิกาห้านาทีของวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางเพทาขับรถ เอส ยู วี มาจอดแล้วเดินลงมาจากรถมาเปิดประตูหลังด้านหลังคนขับ โดยลักษณะการแต่งกายเป็นชุดเดียวกันในวันที่ไปนัดพบผู้ตาย จากนั้นนายโอลาฟจะเดินหิ้วรองเท้าผ้าใบมาเปิดท้ายรถแล้วนำไปวางไว้ที่ด้านท้ายรถประมาณไม่ถึงหนึ่งนาทีก็เดินกลับมาที่รถที่นางเพทาจอดคอยอยู่ ก่อนที่ทั้งคู่จะขับรถออกไปด้วยกันทันที โดยกล้องวงจรปิดนี้ถือเป็นหลักฐานสำคัญว่าทั้งคู่อยู่ด้วยกันในวันที่ สี่ กรกฎาคม ซึ่งถัดมาอีก สอง ชั่วโมง นางเพทาได้ออกมาพบนายฮันส์ผู้ตายที่ร้านกาแฟเบเกอรี่ ซอยทุ่งกลมตาลมัน โดยทำท่าทีจะขอติดต่อซื้อสนามมวยในพื้นที่ตำบลห้วยใหญ่ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ซึ่งผู้ตายเป็นเจ้าของอยู่ โดยทั้งคู่มีการพูดคุยกันประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง ก่อนพากันออกจากร้านไป และนั่นคือภาพสุดท้ายของนายฮันส์ก่อนหายตัวไป และพบว่าเป็นศพถูกฆาตกรรมหั่นศพดังกล่าว
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ